ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพิจารณาการถึงเอ่อความขัดแย้งทางธุรกิจที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ได้รับความสนใจมาก ๆ เลยก็คือกรณีของแบรนด์ เครื่องสำอาง Fleen Beauty นะคะ ซึ่งมันเผยให้เห็นถึงรอยร้าวที่ค่อนข้างลึกในความสัมพันธ์ระหว่างหุ้นส่วน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ปัญหาและมุมมองด้านการลงทุนของแต่ละฝ่ายค่ะ
ใช่ครับคุณผู้หญิง คือประเด็นนี้มันชวนให้ขบคิดในหลาย ๆ มิติจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะถ้าเรามองผ่านเลนส์ของการลงทุนเนี่ยคำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเอ่อจริง ๆ แล้วอะไรคือความเสี่ยงหรือปัญหาที่มันกระทบกับการลงทุนของแต่ละคนในความขัดแย้งนี้ แล้วการตัดสินใจทางธุรกิจของพวกเขาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อมูลค่า แล้วก็อนาคตของการลงทุนร่วมกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะใช้อ้างอิงกันวันนี้ ก็คือมาจากสิ่งที่ปรากฏในพื้นที่สาธารณะนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในการพูดคุยกันวันนี้เอ่อดิฉันจะนำเสนอมุมมองที่ว่าปัญหาหลักๆ ทางการลงทุนเนี่ยมันเกิดจากการที่หุ้นส่วนคนหนึ่งเอ่อดำเนินการในลักษณะที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ แล้วก็ไปสร้างสภาวะการแข่งขันทางธุรกิจขึ้นมา ซึ่งมันก็บั่นทอนความไว้วางใจนะคะ แล้วก็ส่งผลเสียโดยตรงเลยต่อคุณค่าของการลงทุนใน Fleen Beauty ค่ะ
ครับ ส่วนผมก็จะขอเสนอในมุมที่ต่างออกไปหน่อยนะครับว่าปัญหาการลงทุนที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันมาจากการพยายามจะเข้าควบคุมกิจการ โดยใช้วิธีการที่อาจจะเอ่อดูไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นการทำลายโครงสร้างความร่วมมือเดิมๆนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อมูลค่าการลงทุนเริ่มต้นของทุกๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอเริ่มชี้แจงจุดยืนในมุมของดิฉันก่อนแล้วกันนะคะ คือการลงทุนใน Fleen Beauty เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการลงแรง ลงใจ แล้วก็ความเชื่อมั่นในการที่จะสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมาร่วมกันตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าจุดที่ทำให้สมการการลงทุนอันเนี้ยมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือการที่มารับรู้ว่าหุ้นส่วนคนสำคัญอย่างคุณพริมเนี่ยได้กลับไปพัฒนาแบรนด์ อาร์ โอ เอ ดี ซึ่งเอ่อมันเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดียวกันเลย ถ้ามองในมุมของการลงทุนนะคะ อันนี้มันถือการสร้างความเสี่ยงขึ้นมาโดยตรงเลย เพราะมันอาจจะหมายถึงการแข่งขันที่จะมาลดทอนส่วนแบ่งตลาด แล้วก็ศักยภาพการเติบโตของฟลีน ซึ่งเป็นสินทรัพย์หลักที่เราลงทุนร่วมกันไปนะคะ
อืม ครับ เป็นมุมมองที่เข้าใจได้ครับ แต่ผมก็คิดว่ามันมีอีกด้านที่ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วการที่ไม่สื่อสารเรื่องการทำ ไอ ดี อย่างตรงไปตรงมาเนี่ย มันถือเป็นการกัดเซาะรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยของการเป็นหุ้นส่วน นั่นก็คือความไว้วางใจ พอมันสั่นคลอนปุ๊บ การตัดสินใจที่ตามมาอย่างเช่น การเข้าซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์จากคุณสสารเนี่ย ถึงแม้ว่าจะต้องจ่ายในราคาที่สูงถึง สองจุดห้า ล้านบาท ซึ่งมันมากกว่ามูลค่าทางบัญชีตอนนั้นที่น่าจะอยู่ราวๆแสนบาทหลายเท่าตัวเลยนะคะ มันจึงไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการจ่าย เอ่อที่เรียกว่าค่าพรีเมียมเพื่อการควบคุมหรือ control premium อะค่ะ เพื่อรักษาเสถียรภาพแล้วก็ปกป้องทิศทางการลงทุนของบริษัทจากความไม่แน่นอนที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของหุ้นส่วนอีกฝ่าย ดังนั้นความเสียหายหลักๆ ต่อการลงทุนจากมุมนี้ ก็คือความไม่ซื่อสัตย์แล้วก็การกระทำที่มันขัดต่อผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งมันทำลายมูลค่าที่มันควรจะโตไปด้วยกันนะคะ
ทั้ง สาม คนเลยคือคุณออม คุณพริม แล้วก็คุณสุซา แต่ว่าการกระทำที่มันกลายเป็นปัญหาใหญ่หลวงต่อการลงทุนเนี่ย ก็คือการที่คุณออมไปเข้าซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์จากคุณสุซา ซึ่งวิธีการได้มาเนี่ยมันก็ถูกตั้งคำถามถึงความโปร่งใสอยู่เหมือนกันนะครับ คือมันมีข้อกล่าวหาเรื่องการให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรืออาจจะสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานะการเงินที่แท้จริงของบริษัท อย่างเช่น การสื่อสารไปว่าบริษัทกำลังลำบากนะ หรือว่ามีเงินสดเหลือน้อย ทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงเอ่อมันอาจจะบ่งชี้ว่าบริษัทมีผลกำไรอยู่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีผลอย่างมากเลยต่อการตัดสินใจขายของคุณสุสา และมันก็กระทบต่อราคาประเมินมูลค่าการลงทุนของเธอด้วยครับ
แต่ดูเหมือนคุณกำลังให้น้ำหนักกับคำให้การของคุณสุซาเป็นหลักนะคะ ซึ่งจริง ๆ มันก็มีข้อมูลอีกด้านที่ขัดแย้งกับประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราคงได้ลงรายละเอียดกันต่อไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ย การใช้สัญญารักษาความลับหรือ เอ็น ดี เอ Non-Disclosure Agreement ซึ่งมันเป็นสัญญาที่จำกัดการเปิดเผยข้อมูล เพื่อจะปิดบังดีลการซื้อหุ้นอันนี้จากคุณพริม ซึ่งเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ย มันยิ่งทำให้เกิดคำถามถึงเจตนาที่แท้จริงว่า เอ๊ะ มันเป็นการปกป้องธุรกิจ หรือว่าเป็นการกีดกันหุ้นส่วนกันแน่ แล้วการดำเนินการต่างๆ ที่ตามมาหลังจากที่ได้เสียงข้างมากไปแล้ว เช่น การเปลี่ยนตัวกรรมการบริหาร การปลดคุณพริม หรือแม้แต่การตั้งค่าตัวพรีเซนเตอร์ในราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำภาพของการใช้อำนาจที่ได้มาใหม่ เพื่อจะควบคุมทิศทางบริษัทแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อผลตอบแทนการลงทุนโดยรวมในระยะยาวเสมอไปก็ได้นะครับ ดังนั้นความเสี่ยงหลักด้านการลงทุนจากมุมมองนี้ ก็คือการถูกลดทอนอำนาจและสิทธิ์ในการบริหารจัดการการลงทุนเดิม ผ่านกระบวนการที่ไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนว่าเรามีมุมมองที่ต่างกันในหลาย ๆ เรื่องสำคัญเลย โดยเฉพาะประเด็นแรกนะคะ เรื่องการซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์กับความโปร่งใสเนี่ย ในมุมของดิฉัน การตัดสินใจซื้อหุ้นนี้มันเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่เอ่อความไว้วางใจมันถูกทำลายไปแล้วจากการกระทำของอีกฝ่าย อย่างเรื่องอะไรดีนะคะ การที่ต้องจ่ายราคาสูงถึง สองจุดห้า ล้านบาท มันจึงเป็นราคาของความมั่นคง แล้วก็การควบคุมทิศทางบริษัท เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับการลงทุนทั้งหมด ส่วนการที่ยังไม่ได้แจ้งคุณพริมทันทีก็มาจากความกังวลถึงผลกระทบต่อการดำเนินงาน ซึ่งต่อมามันก็มีเหตุการณ์เรื่องไฟล์งานหายเกิดขึ้นจริง ๆ หลังจากที่คุณพริมทราบเรื่อง ส่วนการใช้ เอ็น ดี เอ นั้นเอ่อในวงการธุรกิจจริง ๆ มันก็ถือเป็นเครื่องมือปกติทั่วไปนะคะ เพื่อป้องกันข้อมูลสำคัญรั่วไหลในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเจรจาที่มันละเอียดอ่อนนะคะ
แต่ผมกลับมองว่า
วิธีการได้หุ้น สี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ยแหละครับ ที่เป็นปมปัญหาสำคัญเลย คือการสื่อสารข้อมูลสถานะการเงินให้คุณซ่าสา ถ้าหากมันไม่ครบถ้วน หรือทำให้เข้าใจผิดจริง ๆ อย่างที่เธออ้างเนี่ย มันย่อมกระทบความชอบธรรมของการซื้อขายนั้นอย่างมากเลยนะครับ คือมันก็มีข้อมูลอย่างเช่นแชทที่คุณซ่าสาถามถึงเรื่องเงินปันผล ซึ่งดูเหมือนจะขัดแย้งกับเรื่องที่ว่าบริษัทขาดทุน แต่เธอก็อธิบายอีกมุมว่า เธอไม่เคยเห็นงบการเงิน แล้วก็รับทราบข้อมูลว่าบริษัทสถานการณ์ไม่ดีจากฝั่งคุณออง การใช้ เอ็น ดี เอ ในบริบทนี้เนี่ย มันจึงถูกมองได้ว่าไม่ใช่แค่การรักษาความลับทางธุรกิจตามปกติ แต่เป็นการจงใจกีดกันหุ้นส่วนอีกคน ไม่ให้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้น ซึ่งมันขัดต่อหลักการเป็นหุ้นส่วนที่ดีนะครับ การกระทำเหล่านี้มันจึงมีลักษณะของการวางแผนเพื่อจะรวมอำนาจ มากกว่าจะเป็นแค่การตอบโต้เพื่อปกป้องการลงทุนอย่างที่คุณอธิบายมาครับ
อืม ประเด็นเรื่องข้อมูลกำไรขาดทุนเนี่ย คุณสาสาเองก็มีคำพูดที่เหมือนจะยอมรับไกลๆนะคะว่า มีการคุยเรื่องปันผล ซึ่งมันก็น่าจะบ่งชี้ได้ว่าเธออาจจะทราบว่าบริษัทมีกำไรไม่ใช่ขาดทุนทั้งหมด การที่เธอติดต่อไปทางคุณแอมเพื่อขอเงินเพิ่มหลังจากที่ทราบมูลค่าที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คำกล่าวอ้างเรื่องการถูกให้ข้อมูลผิด ดูมีน้ำหนักน้อยลงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะคะ ส่วนเรื่อง เอ็น ดี เอ ดิฉันก็ยังมองว่าเป็นเครื่องมือทางธุรกิจที่มันจำเป็นในภาวะนั้นจริง ๆ เพื่อป้องกันความปั่นป่วนภายใน ที่อาจจะกระทบต่อแผนธุรกิจ อย่างเช่นการเปิดตัวสินค้า ซึ่งมันต้องการความลับและเสถียรภาพนะคะ
ครับ นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ยกมาอธิบายได้ครับ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง คือความไว้วางใจที่มันเสียหายไปอย่างรุนแรง เอาละครับ ทีนี้เราลองมาพิจารณาประเด็นที่ สอง ซึ่งเป็นชนวนสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องการแข่งขันทางธุรกิจระหว่าง อาร์ เอ ดี กับ Fleen และก็ผลกระทบต่อการลงทุน จากมุมมองของคุณ การที่คุณพริมกลับไปทำ อาร์ เอ ดี สอง เนี่ย ถือเป็นการกระทำที่ผิดต่อหลักการลงทุนร่วมใน Fleen ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือถึงแม้ว่าในสัญญาผู้ถือหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ระบุข้อห้ามเรื่องการค้าแข่งเอาไว้แบบชัดเจนเป๊ะๆนะคะ แต่ตามหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่ของกรรมการบริษัทเนี่ย การดำเนินธุรกิจที่มันแข่งขันกับกิจการที่ตัวเองเป็นกรรมการอยู่เนี่ย มันถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเข้าข่ายขัดต่อผลประโยชน์ของบริษัทได้ การที่คุณพริมไปจดทะเบียน อาร์ เอ ดี ทู ในช่วงเวลาที่ Fleen กำลังดำเนินธุรกิจอยู่เนี่ย มันจึงถือเป็นการสร้างความเสี่ยงให้กับมูลค่าการลงทุนใน Fleen อย่างปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันหมายถึงการแย่งชิงทรัพยากร ความสนใจของตลาด หรือแม้กระทั่งความลับทางการค้า การที่ไปค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับ อาร์ เอ ดี ในพื้นที่เก็บข้อมูลของบริษัท ยิ่งเสริมความกังวลเรื่อง ความทับซ้อนแล้วก็การขัดความซื่อสัตย์ตรงนี้เข้าไปอีกค่ะ
อืม แต่ในมุมมองของผมเนี่ยมันก็ต่างออกไปนะครับ คือฝั่งคุณพริมเขาก็ยืนยันว่าคุณออมเนี่ยรับรู้เรื่องการทำ อาร์ เอ ดี มาก่อนแล้ว
โดยมีหลักฐานสนับสนุน อย่างเช่น ภาพถ่ายสินค้า อาร์ เอ ดี ในที่ประชุม หรือว่าคลิปที่คุณออมเคยรีวิวผลิตภัณฑ์ อาร์ เอ ดี ด้วยตัวเองด้วยซ้ำ การที่คุณออมมาอ้างภายหลังว่าเข้าใจว่าเลิกทำไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นการตีความเพื่อสร้างความได้เปรียบในสถานการณ์ที่กำลังขัดแย้งกันอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับ ส่วนการกลับมาทำ อาร์ เอ ดี ทู เนี่ย คุณพริมก็ชี้แจงว่ามีเจตนาจะบอกอยู่แล้ว แต่ว่ารอจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะแข่งขันโดยตรง เพราะเชื่อว่าสินค้ามันมีจุดยืนทางการตลาดที่ต่างกันอยู่ ดังนั้นการหยิบยกประเด็นเรื่องค้าแข่งขึ้นมาเนี่ย มันจึงอาจจะถูกมองได้ว่าเป็นข้ออ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการเข้าควบคุมกิจการฟรีมากกว่าจะเป็นความกังวลต่อการลงทุนอย่างแท้จริงก็ได้นะครับ
ดิฉันไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำอธิบายนั้นเท่าไหร่นะคะ คือการรีวิวสินค้าในอดีตเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเป็นการอนุญาตให้มาดำเนินธุรกิจแข่งขันกัน หลังจากที่เราได้ร่วมลงทุนก่อตั้งฟลีนขึ้นมาแล้วนะคะ การที่คุณพริมยอมรับเองในคลิปเสียง ว่ากำลังทำ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็กำลังหาเวลาบอกเนี่ย มันก็แสดงว่าตัวเธอเองก็ตระหนักดีว่าการกระทำนี้มันอาจจะไม่เหมาะสม แล้วก็ต้องชี้แจง ส่วนข้ออ้างเรื่องสินค้าแตกต่างกัน ในโลกธุรกิจจริง ๆ การมีผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันจากหุ้นส่วนคนเดียวกันออกมาเนี่ย ยังไงมันก็ส่งผลกระทบต่อการรับรู้ของตลาด แล้วก็เกิดการแข่งขันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งมันกระทบต่อผลตอบแทนการลงทุนที่เราคาดหวังจากฟลินแน่นอนค่ะ ข้อมูลที่ว่าบัญชีของ อาร์ เอ ดี หนึ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ก็ยิ่งสนับสนุนความเข้าใจของคุณออมนะคะ ว่าธุรกิจเดิมมันน่าจะยุติไปแล้ว การที่ไปจดทะเบียน อาร์ เอ ดี สอง ขึ้นมาใหม่ มันจึงเป็นการกระทำที่สมควรถูกตั้งคำถามถึงเจตนานะคะ
ครับ ประเด็นเรื่องเจตนาในการค้าแข่งนี้ก็คงต้องรอการพิสูจน์ในกระบวนการทางกฎหมายกันต่อไปนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ สาม ซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับการประเมินมูลค่าการลงทุน ก็คือเรื่องตัวเลขและการเงินที่มันดูขัดแย้งกันอยู่ การซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ที่ราคา สองจุดห้า ล้านบาทเนี่ย คุณมองว่าราคานี้มันสะท้อนมูลค่าการลงทุนที่แท้จริงยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะคะ แม้ว่ามันจะสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีมาก ๆ เลย แต่ สองจุดห้า ล้านบาทเนี่ย มันคือราคาสำหรับการได้มาซึ่งอำนาจควบคุมหรือ control premium ในภาวะที่การลงทุนมันกำลังเผชิญความเสี่ยงจากความขัดแย้งภายใน มันคือการจ่ายเพื่อรักษาเสถียรภาพและทิศทางของบริษัทนะคะ ส่วนการตั้งค่าตัวพรีเซนเตอร์ เก้าจุดห้า ล้านบาทสำหรับสินค้า เจ็ด ตัวนั้นเนี่ย อันนี้ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่การจ่ายเงินออกไปจริง ๆ นะคะ แต่มันเป็นการประเมินมูลค่าต้นทุนแฝงหรือ implicit cost ที่บริษัทได้รับจากการที่คุณออมทำหน้าที่พรีเซนเตอร์เอง ซึ่งถ้าหากต้องไปจ้างบุคคลภายนอกที่มีชื่อเสียงระดับเดียวกันจริง ๆ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในระดับนี้หรือสูงกว่านี้ก็ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นการบันทึกมูลค่าทางบัญชีให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงมากกว่าค่ะ สำหรับข้อเสนอซื้อหุ้นคุณพริมที่ สิบเอ็ด ล้านบาท อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเจรจาต่อรองทางธุรกิจตามปกตินะคะ หลังจากที่ทางคุณพริมเป็นฝ่ายเสนอซื้อหุ้นคุณออมก่อนที่ราคา สิบ ล้านบาทค่ะ
อืม แต่ในมุมมองของผมนะ ราคาซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ที่ สองจุดห้า ล้านบาทเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถเอามาใช้อ้างอิงเป็นมูลค่าตลาดที่แท้จริงได้นะครับ ถ้ากระบวนการได้มาซึ่งหุ้นนั้น มันมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสของข้อมูลอย่างที่เราคุยกันไป การตั้งค่าตัวพรีเซนเตอร์ เก้าจุดห้า ล้านบาท แล้วก็นำราคาซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์มาคำนวณย้อนกลับเป็นมูลค่าหุ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ สามสิบสองจุดห้า ล้านบาทเนี่ย มันอาจจะถูกมองได้ว่าเป็นการสร้างตัวเลขขึ้นมาเพื่อใช้เป็นข้อได้เปรียบในการเจรจา หรืออาจจะเพื่อกดดันให้คุณพรีมยอมรับข้อเสนอซื้อหุ้นในราคาที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ การเสนอซื้อหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคุณพริมที่ราวๆ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านบาทเนี่ย มันดูไม่สอดคล้องอย่างยิ่งเลยกับราคา สองจุดห้า ล้านบาทที่จ่ายให้คุณสสะสำหรับหุ้นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ยิ่งเมื่อเราพิจารณาจากผลกำไรของบริษัทที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปี หกหก กำไร สี่ ล้าน ปี หกเจ็ด กำไร หก ล้าน แล้วก็ยอดขายเดือนมกราคม หกแปด ที่สูงถึง สิบ กว่าล้านบาทเนี่ย ตัวเลขเหล่านี้มันยิ่งทำให้ข้อเสนอซื้อหุ้นคืน มันดูขัดแย้งกับศักยภาพการลงทุนที่แท้จริงของบริษัทมากๆเลยครับ
ค่ะการคำนวณมูลค่า สามสิบสองจุดห้า ล้านบาทเนี่ย มันเป็นเพียงการฉายภาพให้เห็นนะคะว่า ราคา สองจุดห้า ล้านสำหรับ สี่เปอร์เซ็นต์น่ะมันสูงขนาดไหน ไม่ใช่ราคาประเมินเพื่อการซื้อขายจริง ๆ ค่ะ การเจรจาต่อรองราคาซื้อขายหุ้นมันก็เป็นเรื่องปกติในทางธุรกิจอยู่แล้วนะคะ การเสนอราคา สิบเอ็ด ล้านก็เป็นการตอบกลับข้อเสนอ สิบ ล้าน ซึ่งจริง ๆ มันควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจากันต่อไป แต่เหมือนทางฝ่ายนั้นเขาเลือกที่จะยุติการพูดคุยไปเองนะคะ
ครับผม มาถึงประเด็นสุดท้ายซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าเสียดายจริง ๆ ของการลงทุนครั้งนี้ ก็คือความไว้วางใจที่มันพังทลายลงไปโดยสิ้นเชิงเลย คุณมองว่าอะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้การลงทุนร่วมกันอันนี้ มันไม่อาจจะดำเนินต่อไปได้ครับ
เออจุดเริ่มต้นของรอยร้าวเลยนะคะ มันก็มาจากการกระทำที่ไม่น่าไว้วางใจของคุณพริมนั่นแหละค่ะ ทั้งเรื่องการทำ อาร์ เอ ดี ทู ซึ่งเป็นการกระทำที่มันขัดต่อผลประโยชน์ของฟลีนอย่างชัดเจน แล้วก็เหตุการณ์ไฟล์งานสำคัญที่หายไปตั้ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าไฟล์ หลังจากที่คุณพริมทราบเรื่องดีลหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์พอดี ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าใครเป็นคนทำ แต่เหตุการณ์หลังนี้มันทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ความหวาดระแวงจนไม่สามารถที่จะมอบความไว้วางใจในการบริหารจัดการการลงทุนนี้ให้คุณพริมต่อไปได้อีกแล้ว การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารมันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของการลงทุนที่ยังเหลืออยู่
ครับ แต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะครับ การกระทำของคุณออมเอง ทั้งการเข้าซื้อหุ้นจากคุณสสอย่างลับๆ โดยใช้ เอ็น ดี เอ มาปิดบังข้อมูลจากคุณพริม
การสื่อสารข้อมูลที่อาจจะไม่ครบถ้วนแก่คุณสสแล้วก็การใช้อำนาจเสียงข้างมากที่ได้มาใหม่เพื่อปลดคุณพิมพ์ออกจากตำแหน่งบริหารเนี่ยมันก็ล้วนเป็นการกระทำที่ทำลายความไว้วางใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ฉันหุ้นส่วนอย่างรุนแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้พื้นฐานของการทำงานร่วมกันมันพังทลายลงไป แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ไม่เอื้อต่อการลงทุนร่วมกันอีกต่อไป มันคือการทำลายหลักการความร่วมมือ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนแบบหุ้นส่วนตั้งแต่แรกเลยครับ
ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ จากมุมมองของดิฉัน ทุกๆ การตัดสินใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นไปเพื่อปกป้องการลงทุนใน Fleen Beauty ให้รอดพ้นจากความไม่ซื่อสัตย์แล้วก็การกระทำที่เป็นการแข่งขันจากหุ้นส่วน ดิฉันยังเชื่อในศักยภาพของแบรนด์นะคะ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการต่อไป เพื่อรักษาแล้วก็เพิ่มพูนมูลค่าการลงทุนนี้ให้ได้ค่ะ
การเป็นหุ้นส่วนที่ดี ซึ่งมันส่งผลให้ความไว้วางใจ ซึ่งเป็นแกนกลางสำคัญของการลงทุนร่วมเนี่ยมันถูกทำลายลงไป แล้วก็ทำให้หุ้นส่วนเดิมสูญเสียอำนาจในการดูแลและกำหนดทิศทางการลงทุนของตัวเองไปครับ
ก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า เรายังคงมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างมากในประเด็นสำคัญสำคัญ ทั้งเรื่องเจตนาที่แท้จริง เบื้องหลังการซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยนัยยะของการทำแบรนด์ อาร์ ไอ ดี ว่าเป็นการแข่งขันหรือไม่ การประเมินมูลค่าทางธุรกิจที่เหมาะสม แล้วก็ใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการลงทุน และความสัมพันธ์ทางธุรกิจครั้งนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราน่าจะเห็นตรงกันก็คือ ความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันได้ส่งผลกระทบในเชิงลบ ต่อภาพลักษณ์แล้วก็อาจจะรวมถึงมูลค่าของแบรนด์ Fleen Beauty อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมก่อตั้ง มันได้แตกหักลงอย่างน่าเสียดายจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นต้นทุนที่ประเมินค่าไม่ได้เลยของการลงทุนครับ
ค่ะ กรณีศึกษานี้มันชี้ให้เห็นถึงความท้าทายของการลงทุนในแบบหุ้นส่วนเลยนะคะ ว่านอกเหนือจากสัญญาหรือข้อตกลงทางกฎหมายแล้วเนี่ย ปัจจัยด้านความสัมพันธ์ ความไว้วางใจ แล้วก็ความโปร่งใส มันคือองค์ประกอบที่เปราะบาง แต่ก็สัมพันธ์อย่างยิ่งยวดเลยต่อความสำเร็จและความยั่งยืนของการลงทุนค่ะ
ครับผม การทำความเข้าใจปัญหาการลงทุนในกรณีนี้เนี่ยจึงจำเป็นต้องพิจารณาข้อมูลและมุมมองจากทั้งสองฝ่ายอย่างรอบด้านเลยนะครับ แล้วก็ต้องตระหนักว่ามันยังมีรายละเอียดอีกมากทั้งในแง่ของข้อกฎหมาย แล้วก็ข้อเท็จจริงทางธุรกิจ ที่อาจจะต้องรอการพิสูจน์หรือเปิดเผยเพิ่มเติมในอนาคต ซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามแล้วก็พิจารณาข้อมูลเหล่านี้ต่อไปได้นะครับ